สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ Socialcam กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ตี 2กว่าแล้วนะครับ ก็ นั่งรอทีน่าครับ ยังไม่คลอดสักที เสียอารมณ์มากเลยนะครับ ก็เลยหาอะไรทำนะครับ นี่วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของเชอริสเต้นะครับ ก็ชิ้นแรกนะครับเป็นนี่ครับ เป็นครีมบำรุงหน้าใสของเชอริสเต้นะครับผมก็ช่วยทำให้หน้าเนียนขาวใสนะครับ ก็สตาร์ฟหน้าไว้ได้นะครับ ก็มีส่วนผสมของน้ำนมข้าวญี่ปุ่นนะครับ หอมมากจะบอกว่า เจ๋งมากนะครับทำให้หน้าเนียนใสได้ ดูจากรูปใน Facebook เป้เก่าๆดีครับ หน้าเหี่ยมมากนะครับ ตอนนี้ก็ถามว่าดีไหมดีกว่าเดิม แต่ยังไม่ดีมากนะครับ ก็ใครอยากหน้าใสก็ลองดูนะครับ ครีมนี้ขนาด 30 กรัมนะครับ ราคาข้างกล่องอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ แต่เป็นโปรโมชั่นของ ทางออฟฟิศนะครับ ก็จะอยู่ที่ตอนนี้เหลืออยู่ที่ราคา 1,700 บาทนะครับ ก็ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ กระปุกหนึ่ง 30 กรัม ใช้ได้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ ท่านทากันนะครับ อย่าช้านะครับ ช้าแล้วใส่ช้า ก็ชิ้นที่2นะครับ ชิ้นที่2เป็นครีมกันแดดนะครับ เป็นครีมกันแดดเทพนะครับ SPF 60 PA บวกๆนะครับ ก็ราคาข้างกล่องอยู่ที่ 1,950 บาทนะครับ แต่เราขายให้ในราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับ ก็ลูกค้าหลายคนที่เอาไปใช้เรียกว่ากันแดดเทพนะครับ อยากรู้ว่ากันแดดเทพเป็นยังไงต้องลองใช้กันดูนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นซีรั่มนะครับ ซีรั่ม ราคาข้างกล่องอยู่ที่ 2,350 บาท เป็นโปรโมชั่นอยู่ ตอนนี้เราขายแค่ 1,600 บาทนะครับ ซีรั่มช่วยกระชับรูขุมขน กระชับริ้วรอยบนใบหน้าทำให้ ริ้วรอยบนใบหน้า หายไปนะครับ ก็ดีมาก จะบอกว่าดีจริงๆนะครับ อยากให้ทุกคนลองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ครีมนะครับ ขนาดทดลองนะครับ นี่ ก็จะเป็นเซตทดลองนะครับ อยู่ในมือนี่นะครับผม ก็ มีอยู่4ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นครีมบำรุง ครีมกันแดด ซีรั่ม แล้วก็โฟมล้างหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ เนื้อครีมของ ในกระปุกนะครับ มีหลายคนถามมาว่าอยากเห็นเนื้อครีมในกระปุกมากนะครับ นี่จะเปิดให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ เนื้อครีมเป็นแบบนี้นะครับ กระปุกเล็กกระปุกใหญ่ เนื้อครีมคุณภาพอันเดียวกันเลยนะครับ นี่ หอมกลิ่นนมข้าวนะครับ ก็ กระปุก เซตทดลองเนี่ยครับ เซตหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็ เอาไปลองใช้ดูว่า สำหรับลูกค้าบางคนที่กลัวแพ้หรือว่ายังไงนะครับ ก็ ลองซื้อไปใช้ได้นะครับ เซตหนึ่งอยู่ที่500 บาทนะครับ มี4ชิ้นด้วยกันนะครับ ส่วนกันแดดนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเนื้อกันแดดให้ดูนะครับ แป๊บนึงครับนี่ครับเป็นเนื้อกันแดดนะครับ ก็เป็นกันแดดผสมซิลิโคนนะครับ หอมมากเหมือนกันนะครับ ก็ จะบอกว่าเทพมาก ก็อยากให้ทุกคนลองใช้กันนะครับ ใครอยากหน้าใสนะครับ ก็ ลองหาสินค้าของ Charité มาลองใช้ดูนะครับ ก็มีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ ที่มีหลายคนบอกว่า หลายคนเจอผมเนาะ แล้วก็ถามผมว่า เอ้ย ไปทำอะไรมา ทำไมผิวดีกว่าเดิม ใสขึ้นนะครับ ก็จะบอกว่าเป้ก็กินกลูต้า เพิ่งกินได้ประมาณ4เดือนนะครับ เป็นกลูต้า จากสวิตนะครับ ก็ลองกินดูนะครับ ก็ดีกว่าเดิมนะครับ ผิวก็ขาว ขาวไหม มันไม่ได้ขาวจั๊วนะครับ แต่มันก็จะดีกว่าเดิม ดีกว่าที่เคยเป็นอยู่เยอะมาก อย่างเห็นได้ชัดจนคนทักนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ สบู่กลูต้านมข้าวนะครับ เป็นแบรนด์ไวท์คลีนนะครับ ก็ ในก้อนนี้ครับ มีกลูต้า แล้วก็มีวิตามินหลายอย่างนะครับ ก็ ทำให้ผิวขาวใสนะครับ วิธีใช้นะครับ ก็โดยการฟอก ตัวนะครับ ก็ ฟอกตอนอาบน้ำฟอกตัวทิ้งไว้ประมาณ2นาทีนะครับ แล้วก็ล้างออกนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับ ก็ใครสนใจกลูต้าครีมหรือว่าสบู่ก็ ลอง ไม่ใช่ลองสิ สอบถามมาทาง Facebook นะครับ หรือว่าทาง Socialcam นี้นะครับ แล้วก็ Line ID นะครับ มี Line ID ฟังช้าๆนะครับ Line ID คือ PEPERCUT นะครับ ก็ใครสนใจ แอดมาสอบถามกันได้นะครับ คนขายใจดีไม่กัดนะครับ ก็โอเคแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ